New Rich คือเศรษฐีใหม่ คือคนที่ทำน้อยแต่รวยมาก คือคนที่สามารถทำทุกอย่างได้อย่างที่ใจต้องการ เพราะชีวิตของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน ซื้อรถ ใช้หนี้ เพราะชีวิตของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน ซื้อบ้าน ใช้หนี้ แต่เราต้องมีชีวิตที่เจ๋งกว่านั้น ชีวิตของเราต้องมีทั้งเงิน เวลาและความสุข แท้จริงแล้ว ผู้คนไม่ได้อยากเป็นมหาเศรษฐี แต่ทว่าอยากสัมผัสชีวิตในแบบที่เชื่อกันเองว่า ต้องมีเงินล้านเท่านั้นถึงจะทำได้ ทั้งที่ความจริงแล้ว เงินหนึ่งล้านในธนาคารไม่ใช่ความฝัน แต่ความฝันคือไลฟ์สไตล์ที่มีอิสระเสรีต่างหาก คุณจะมีอิสระเสรีได้อย่างเต็มที่ โดยกระบวนการในการกลายเป็นเศรษฐีแนวใหม่ เศรษฐีแนวใหม่คือการมีอิสรภาพ ทั้งด้านการเงิน เวลา และความสุขในแบบที่คุณเป็นคนเลือก จงลืมความคิดเก่าๆ ลืมเรื่องราวการวางแผนเกษียณ ลืมการรอทำความฝันทุกอย่างเมื่อได้หยุดพักหลังเกษียณไปได้เลย เพราะคุณสามารถทำทุกอย่างที่อยากทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยสวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า ทำน้อยแต่รวยมาก เขียนโดยทิมเฟอร์ริส จากคนที่เคยสิ้นหวังกับวิธีการทำงานแบบดั้งเดิม ที่ต้องทำงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเขา มันจึงกลายเป็นจุดพลิกผันสำคัญ ที่ทำให้เขาได้ค้นพบวิธีการทำงานเพื่อเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาทำงานแค่ สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่สามารถใช้ชีวิตหรูหราเยี่ยงมหาเศรษฐี ไลฟ์สไตล์ของเศรษฐีแนวใหม่ ที่แม้กระทั่งเศรษฐีส่วนใหญ่ก็อาจไม่เคยสัมผัสมาก่อน เนื่องจากพวกเขาไม่มีอิสรภาพด้านเวลา หากคุณเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีทั้งเงินและเวลา คุณก็สามารถมีไลฟ์สไตล์ที่ว่านี้ได้เช่นกัน เพราะเมื่อก่อนผู้เขียนเองก็ไม่มีทั้งเงินและเวลา ไม่มีอิสระเสรี ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานมากถึงสัปดาห์ละ แปดสิบ ชั่วโมง และมีรายได้ระดับเดียวกับคนทั่วไป การมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เขาต้องการเป็นเพียงความฝัน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวรอบโลก การออกไปเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ แต่แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้จริง เมื่อเขาได้ค้นพบวิธีการสร้างระบบทำเงินอัตโนมัติ ที่เหมาะกับความสามารถของตัวเองด้วยการทำงานเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนังสือเล่มนี้จะเป็นพิมพ์เขียว ที่สอนให้คุณสามารถออกแบบชีวิตที่คุณต้องการได้ ก่อนอื่น คุณต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณต้องการมีไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหน คุณอยากนั่งกินข้าวกับเพื่อนสักสองชั่วโมงโดยไม่ต้องกังวลอะไร อยากชะลอความเร็วของชีวิตลงบ้าง ตั้งใจหลงทางบ้าง แล้วลองหาเวลาให้กับตัวเอง เพื่อจะได้ค้นพบตัวเองอีกครั้ง จงใช้เวลามองหาว่าอะไรที่เรียกร้องคุณ เสียงเรียกร้องนั้นจะช่วยนำพาคุณไป ขั้นตอนที่ดีสำหรับการเริ่มต้น ที่เศรษฐีแนวใหม่นำไปใช้จนประสบความสำเร็จคือ หนึ่ง หวนคืนสู่ความว่างเปล่า ก่อนที่คุณจะหลบลี้หนีปีศาจในความคิดได้ คุณจำเป็นต้องประจันหน้ากับมันเสียก่อน ปีศาจตัวสำคัญเลยก็คือเสพติดความเร่งรีบ มันยากที่จะปรับนาฬิกาภายในตัวคุณใหม่ โดยไม่หยุดพักจากความตื่นเต้นที่มากล้นอยู่ตลอดเวลา ลองหาเวลาสร้างความสงบให้ตัวเองดู ในระยะเวลาสั้นๆสัก สามถึงเจ็ด วัน ห้ามไม่ให้มีการเสพสื่อหรือพูดคุยใดๆ เพื่อเรียนรู้ที่จะหักห้ามความคิดที่วิ่งวนไม่รู้จบ เพื่อที่คุณจะได้มองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆมากขึ้นก่อนที่จะได้ลงมือทำ สอง บริจาคให้กับองค์กรการกุศล องค์กรใดก็ได้ ที่คุณเลือกโดยไม่ออกนาม วิธีนี้จะช่วยแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่น มันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับการปิดทองหลังพระ มันจะรู้สึกดียิ่งกว่า ถ้าคุณทำมันลงไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง สาม ลองเกษียณขนาดย่อมไปพร้อมกับทำงานอาสาสมัครในท้องถิ่น เพื่อที่คุณจะได้มุ่งเน้นได้เต็มที่กับการเรียนรู้การทำงานช่วยเหลือผู้อื่น ยิ่งมีเวลามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ ขอให้คุณลองจดบันทึกการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง และพูดกับตัวเองในแง่ลบเอาไว้ด้วย เมื่อคุณเริ่มรู้สึกหัวเสียหรือหงุดหงิด จงถามตัวเองว่าทำไมอย่างน้อยสามครั้ง และจากนั้นก็เขียนคำตอบลงในกระดาษ การเขียนบรรยายความรู้สึกออกมาแบบนี้ จะช่วยลดผลกระทบของมันได้ ธรรมชาติอันคลุมเครือของการตั้งข้อกังขากับตัวเอง เป็นสิ่งที่มักจะทำร้ายเราได้มากที่สุด การระบุมันออกมาให้ชัดเจน และทำความเข้าใจมันผ่านการเขียนออกมา ก็เหมือนกับการบังคับให้เพื่อนร่วมงานอธิบายเรื่องต่างๆให้ชัดเจน การจดบันทึกความกังวลพวกนี้ บางครั้งก็ช่วยขจัดมันออกมาจากหัวคุณได้ จงหมั่นถามตัวเองบ่อยๆว่า อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดในชีวิต แล้วคุณจะช่วยให้คนอื่นมีความสุขได้อย่างไร สี่ ลองทบทวนและจัดวางแผนงานความฝันใหม่อีกครั้ง ภายหลังการเดินทางกลับจากการเกษียณขนาดย่อม ให้ลองทบทวนแผนงานความฝัน ลองปรับแก้ไขมันหากว่าจำเป็น คำถามต่อไปนี้จะช่วยคุณได้ คุณเก่งในเรื่องอะไร คุณสามารถทำอะไรได้ดีที่สุด อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้น อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จและรู้สึกดีกับตัวเอง อะไรที่คุณภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเมื่อทำได้สำเร็จ คุณจะสามารถทำมันซ้ำอีกหรือพัฒนามันให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้ไหม อะไรที่คุณยินดีจะแบ่งปันหรือมีประสบการณ์ร่วมกับคนอื่น ห้า จากคำตอบที่ได้ในข้อ หนึ่งถึงสี่ ให้ลองทดสอบการทำงานเพื่อการพักผ่อนแบบชั่วคราวหรือเต็มเวลาดู แล้วคุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้วการทำงานเต็มเวลาไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำ นี่เองคือจุดที่แตกต่างกันระหว่างงานและงานเพื่อการพักผ่อน และถ้างานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ เป็นงานที่คุณรักและอยากทำ คุณมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำมัน นั่นก็หมายความว่าคุณสร้างงานสร้างทางสู่ฝันขึ้นมาได้สำเร็จ เพราะมันหมายความว่าคุณได้ทำงานที่ส่งเสียงเรียกร้องคุณ หรืออาชีพในฝันที่คุณต้องการ อย่างผู้เขียนเอง เขาก็สร้างงานสร้างทางสู่ฝันขึ้นมาได้สำเร็จ ซึ่งก็คือการเขียนหนังสือเล่มนี้ เขาสามารถบอกใครๆได้แล้วว่าอาชีพของเขาคือนักเขียน แต่ถ้างานที่คุณทำอยู่ยังไม่ใช่อาชีพในฝันของคุณ ผู้เขียนก็มีกลยุทธ์นาฬิกาทรายมาเป็นทางเลือกให้ ที่เรียกว่ากลยุทธ์นาฬิกาทรายก็เพราะว่า คุณจะต้องใช้เวลานานในการพิสูจน์ให้เห็น ก่อนที่จะเจรจาข้อตกลงขอทำงานจากนอกออฟฟิศเป็นระยะเวลาสั้นๆได้ และจากนั้นก็ขอทำงานจากนอกออฟฟิศอย่างเต็มเวลาอีกที ขั้นตอนมันจะออกมาเป็นประมาณนี้ หนึ่ง ใช้เรื่องไม่คาดคิดหรือฉุกเฉินมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้คุณต้องหยุดงานหนึ่งหรือสองสัปดาห์ สอง บอกไปว่าคุณไม่อยากหยุดทำงานและขอทำงานแทนที่จะลาพักร้อน สาม เสนอว่าคุณสามารถทำงานจากนอกออฟฟิศได้ และถ้าจำเป็นก็ยอมให้ตัดเงินเดือนได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถทำผลงานได้ตามมาตรฐานการทำงานเดิม สี่ ยอมให้เจ้านายร่วมแสดงความคิดเห็นว่าควรจะทำอย่างไรในเรื่องนี้ เพื่อที่ว่าเขาหรือเธอจะได้มีส่วนร่วมในกระบวนการด้วย ห้า ทำให้สองสัปดาห์ที่ไม่ได้เข้าทำงานนั้น เป็นช่วงเวลาที่คุณทำงานได้มากที่สุดเท่าที่เคยทำมา หก แสดงให้เจ้านายเห็นผลลัพธ์ในเชิงปริมาณงาน เมื่อคุณกลับมาทำงานตามปกติ บอกเขาหรือเธอว่า เมื่อไม่ต้องเดินทางไปทำงาน คุณสามารถทำงานได้มากกว่าเดิมเป็นสองเท่า และเสนอขอลองทำงานที่บ้านสัปดาห์ละ สองสาม วัน เจ็ด ทำให้ช่วงเวลาที่ทำงานที่บ้านนั้นมีผลงานออกมาอย่างมากมาย แปด ขอเข้าออฟฟิศสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วัน เก้า ทำให้วันที่เข้าไปทำงานที่ออฟฟิศทำผลงานได้ออกมาน้อยที่สุดในรอบสัปดาห์ สิบ เสนอขอทำงานนอกออฟฟิศเต็มตัว ชีวิตแบบนี้มันมีอยู่จริง อย่ารอช้า ลองนำไอเดียที่ได้นี้ไปทดลอง และปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณ หากผลลัพธ์ที่คุณต้องการคือการทำงานอยู่ที่บ้าน และมีเวลาอยู่กับครอบครัว แนวคิดสำคัญของการเป็นเศรษฐีแนวใหม่ คือการนำเอาเวลาและอิสรภาพ มาเป็นศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเอง ซึ่งคุณต้องเป็นผู้กำหนดข้อตกลง คำว่าข้อตกลงนั้น เป็นตัวย่อของกระบวนการในการกลายเป็นเศรษฐีแนวใหม่ และนี่คือกระบวนการแต่ละขั้นตอนที่จะใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณ ต่อย่อมาจากตั้งนิยามใหม่ การตีลังกาสามัญสำนึกเสียใหม่ คือการทำความรู้จักกับกฎเกณฑ์และเป้าหมายใหม่ เพื่อแทนที่สมมติฐานเดิมๆ ที่ทำให้ตัวคุณสิ้นหวังและพ่ายแพ้ เศรษฐีแนวใหม่จะตั้งเป้าหมาย ให้มีการเกษียณขนาดย่อมไปตลอดชีวิตของตัวเอง แทนที่จะรวบยอดเอาการพักผ่อนและความสนุกสนานในชีวิต ไปกองไว้กับความฝันลมๆแล้งๆของชีวิตวัยเกษียณ การออกแบบไลฟ์สไตล์ของเศรษฐีแนวใหม่ จะมุ่งเน้นให้รู้จักใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ โดยวิธีคิดง่ายๆที่ว่าทำในสิ่งที่อยากทำ เศรษฐีแนวใหม่จะเขียนแผนงานความฝัน เพื่อที่จะได้ลงมือทำให้เป็นจริง เป้าหมายของพวกเขาจะต้องชัดเจน จากนั้นก็จะเปลี่ยนสิ่งที่อยากทำให้กลายเป็นสิ่งที่ต้องทำ กอย่อมาจากกำจัด กำจัดความคิดคล่ำคลึ เกี่ยวกับการบริหารเวลาทิ้งไป การทำให้ผลลัพธ์การทำงานต่อชั่วโมงของคุณเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าหรือมากกว่านั้น โดยเทคนิคอันท้าทายสัญชาตญาณของเศรษฐีแนวใหม่ เลือกใส่ใจกับบางเรื่อง รับรู้ข่าวสารให้น้อยลง และเมินใส่สิ่งที่ไม่สำคัญ กุญแจสำคัญของการมีเวลาเพิ่มขึ้นคือการทำงานให้น้อยลง โดยการใช้กฎของพาเรโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ใส่เข้าไป ผู้เขียนได้ใช้หลักพาเรโตนี้มาตั้งคำถามกับชีวิตของตัวเองสองข้อคือ หนึ่ง ต้นเหตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใดที่เป็นที่มาของปัญหาและความทุกข์ของเขาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ต้นเหตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใดที่เป็นที่มาของผลลัพธ์และความสุขที่เขาปรารถนาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็วิเคราะห์อย่างจริงจังตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยการถามคำถามนี้กับทุกๆอย่าง ตั้งแต่เพื่อนๆ ไปจนถึงลูกค้า การโฆษณา กิจกรรมการพักผ่อน เป้าหมายคือการค้นหาจุดด้อยในตัวเองเพื่อที่จะกำจัดมัน และค้นหาจุดแข็งเพื่อที่จะเพิ่มพูนมัน การใช้กฎ แปดสิบยี่สิบ วิเคราะห์ทำให้ผู้เขียนได้รู้ว่า การทำงานชนิดกองท่วมหัวมักจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ การรู้จักเลือกทำให้น้อยลงต่างหาก คือเส้นทางไปสู่การสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ลอย่อมาจากลื่นไหล ปล่อยให้กระแสเงินสดขับเคลื่อนตัวมันเอง โดยอาศัยข้อได้เปรียบจากอัตราแลกเปลี่ยน การจ้างงานภายนอกและกฎของการไม่ต้องตัดสินใจ ไลฟ์สไตล์อันหรูหราที่ลื่นไหลนี้คือรายได้ การเป็นเศรษฐีแนวใหม่ ไม่ใช่แค่การทำงานให้ฉลาดขึ้นเท่านั้น มันเกี่ยวกับการสร้างระบบที่จะมาทำงานแทนคุณด้วย มันคือการสร้างระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ที่จะช่วยผลิตเงินสดให้โดยไม่ต้องดูแลมัน งอย่อมาจากง้างโซ่ตรวน นี่คือสุดยอดหัวใจที่ทั่วโลกปรารถนา การลองชิมลางเกษียณแบบย่อมๆ และการหลีกลี้หนีหายจากหัวหน้าของคุณ การง้างโซ่ตรวนนั้น ไม่ได้หมายถึงการเดินทางท่องเที่ยวแบบทั่วไป แต่หมายถึงการทำลายกรอบที่ปิดกั้นคุณเอาไว้ให้อยู่ในที่แห่งเดียว เศรษฐีแนวใหม่จะต้องนิยามตัวเอง โดยพลังอันสูงส่งยิ่งกว่าแค่มีเงินสดในมือ แต่เป็นการไปได้อย่างไม่จำกัดในทุกที่ที่คุณอยากจะไป ถ้าคุณคุ้นเคยกับการทำงานปีละ ห้าสิบ สัปดาห์ ก็มีแนวโน้มที่คุณอาจเสียสติในการวางแผนเที่ยวได้ เพราะแผนเที่ยวที่สวาปามอาจทำให้คุณหมดแรง ผู้เขียนแนะนำให้คุณได้ผ่อนคลาย โดยการเกษียณขนาดย่อม สามถึงสี่ ครั้งต่อปี การเกษียณขนาดย่อมไม่ใช่การหลบหนีออกจากชีวิต แต่เป็นการย้อนกลับมาพิจารณาดูชีวิตอีกครั้ง เหมือนการสร้างแผ่นกระดานเปล่าๆขึ้นมา บางครั้งการได้ไปในสถานที่ใหม่ๆ มันจะทำให้เห็นโลกที่แตกต่างออกไป จงเอาชีวิตหลังเกษียณของคุณอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า มาแบ่งซอยใช้ในระหว่างนี้ไปด้วย แทนที่จะต้องเก็บทั้งหมดเอาไว้ตอนท้ายที่สุด ผู้เขียนบอกว่า การวางแผนเกษียณอายุก็เหมือนการทำประกันชีวิต มันควรจะถูกมองเป็นแค่เครื่องป้องกันเรา จากสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในกรณีนี้ก็คือการพิการทางร่างกายจนไม่สามารถทำงานได้ และต้องการเงินบำนาญในการดำรงชีวิต เขาบอกว่ามันไม่เข้าท่าเอาเสียเลย มันเป็นการบ่งบอกถึงแนวคิดพื้นฐานที่ว่า คุณไม่ชอบสิ่งที่ตัวคุณเองทำอยู่ ในช่วงชีวิตที่ร่างกายของคุณสมบูรณ์เต็มร้อย ลองเดาดูว่าในวันที่คุณเกษียณ คุณจะได้ทำตามแผนที่วางเอาไว้หรือเปล่า แล้วฝันที่คุณวางไว้ตอนนี้อีก สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า มันจะยังไม่เปลี่ยนไป เพราะความสนใจและกำลังของร่างกายมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ถ้ามีคนเสนอเงินให้คุณสักสิบล้าน โดยที่คุณทำงานวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา สิบห้า ปี จากนั้นก็เกษียณได้เลย คุณจะทำมันหรือเปล่า แน่นอนเลยว่าคุณคงไม่ยอมทำมันหรอก ใครจะทำไหว มันก็เหมือนคำนิยามของอาชีพทั่วๆไป คือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆเป็นเวลา แปด ชั่วโมงต่อวัน จนกว่าคุณจะหมดแรงหรือไม่ก็มีเงินมากพอที่จะเลิกทำงานอย่างถาวร การได้มีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น และการพักผ่อนเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เรามีชีวิตรอด สมรรถภาพร่างกาย ความสนใจและความแข็งแกร่งทางจิตใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีลักษณะแปรเปลี่ยนขึ้นๆลงๆ การวางแผนต้องให้สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ด้วย เสรีภาพที่แท้จริงนั้นเป็นอะไรที่มากกว่าการมีรายได้อย่างเพียงพอ มันคืออิสระจากการเสพติดเรื่องวัตถุนิยม ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะนำมาทิ้งขว้าง แต่มันก็ยาวนานเกินกว่าจะมองโลกในแง่ร้ายหรือไม่ใยดีกับมัน ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ มันก็เป็นแค่บันไดขั้นหนึ่งที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการหยุดพักผ่อนยาวตลอดปี หรือไอเดียธุรกิจใหม่ๆ ความฝันที่คุณผัดผ่อนเอาไว้ด้วยคำว่าสักวันหนึ่ง มันไม่มีเวลาไหนจะเหมาะสำหรับการทดลองความคิดนอกกรอบเท่ากับเวลานี้อีกแล้ว เมื่อคุณเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุด นอกพื้นที่แห่งความสบายใจที่คุณยืนอยู่ในปัจจุบัน ช่วงเวลาแห่งความตื่นตระหนกนี่แหละ คือโอกาสที่สำคัญยิ่งที่คุณจะได้ทดลองมัน เพราะสิ่งที่มนุษย์ต้องการจริงๆคือการดิ้นรนและตะเกียกตะกาย เพื่อจะได้มาซึ่งอิสระในการเลือกที่จะทำ จงออกแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ ไลฟ์สไตล์ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีทั้งเงิน เวลาและความสุข ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ ทำน้อยแต่รวยมาก ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ